ทำไมมันหนาวแบบนี้เนี่ยนอนไม่ค่อยสบายเลย โอ้ย โอ้ยอากาศข้างนอกเริ่มเย็นละไม่ได้แล้ว ผ้าห่มผืนนี้ก็เริ่มจะไม่อุ่นเอออะไรเนี่ยเป็นขนหมดเลยติดเสื้อผ้า โอ้ยฝุ่นเข้าจมูกด้วย อืมไม่ได้แล้วจะต้องหาผ้าห่มผืนใหม่แล้ว อ๋อนึกออกแล้วต้องนี่เลย นี่เลยผ้าห่มทัฟเฟิลของเราขนาดหกฟุตด้วย ตัวนี้นะคะทำมาจากผ้าโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คุณลูกค้าคะท่านใดที่กำลังมองหาผ้าห่มผ้านวมตอนนี้นะคะ เข้ามาเลือกซื้อได้เลยค่ะที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนค่ะขนาดหนึ่งเมตรแปดสิบคูณสองร้อยเซนติเมตรนะคะผืนใหญ่มากๆเลยนะคะตัวนี้ ท่าทางจะอุ่นด้วยนะคะเพราะว่าใยผ้าข้างในเนี่ยเขาทำมาจากผ้าฝ้ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวนางฟ้าจะแกะให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะผืนใหญ่ใช่ไหมล่ะคะนี่เลย นี่เลยนะคะลายสวยนะคะตัวนี้นะคะผ้าด้านในใยโพลีตัวนี้จะไม่ไหลกองกันนะคะเพราะว่าเขาเย็บล็อกไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะอูรู้สึกอุ่นขึ้นมากเลยค่ะตอนนี้นะคะหลังจากที่เอามาห่มแล้วนะคะ อืมราคาปกติอันนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะนางฟ้าทุบราคาให้เลยค่ะสองร้อยบาทค่ะเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาผ้านวมดีๆแบบนี้อยู่นะคะในช่วงนี้นะคะปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะอากาศก็เริ่มจะเย็นขึ้นนะคะเข้ามาเลือกซื้อที่ โกลบอลเฮาส์ สาขาพังโคนเราได้เลยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่กดสั่งซื้อในขณะนี้ไม่ทันนะคะก็สามารถดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ inbox เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะตามลิงก์ด้านล่างที่กำลังขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็ท่านใดนะคะที่ดูแล้วนะคะก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ติดตามด้วยนะคะไว้รับข่าวสารดีๆจากนางฟ้าค่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนางฟ้ามีอะไรมาทุบราคาให้กับคุณลูกค้าอีกนะคะสำหรับวันนี้เวลาของนางฟ้าก็หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่นะคะทุกวันพุธเวลาสองทุ่มตรงค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะโกลบอลเฮาส์แอร์เย็นชอบเพลินเดินสบายสวัสดีค่ะ